เออ เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็มาอยู่กันในเกม Gas Station Simulator เรากลับมาเล่นเกม Simulator อีกแล้วอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ ก็อยากเล่นอ่ะ เออ เกมนี้อยากเล่นมากเป็นเกม Simulator แบบ อยากที่เป็นเกม Simulator ที่อยากเล่นอ่ะ เออ โอ้ยเดี๋ยวเราขยะไปทิ้งก่อน นี่มีขยะ อ๋อมีอยู่ เยอะด้วย เดี๋ยวเราโยนลงมาข้างล่างก่อน ชึบ ช่วงนี้เล่นแต่เกมญี่ปุ่นน่ะ มันเออ เดี๋ยวคนจะเบื่อการเล่นแต่ เกมญี่ปุ่นเงี้ย อาจจะไม่เบื่อหรอกคิดไปเองนั่นแหละ แต่ว่า เออ เปลี่ยนบ้าง ให้มีอะไรมาสลับบ้างก็ดี อะไร ให้ไป enter the gas station แบบ <laughs> ดินพัน เนี่ยเข้าข้างในนี้ใช่ไหม ชึบ แล้วไง อ๋อ นี่ไง tag complete แล้วอะไรอ่ะ follow high voltage cable voltage cable เสาไฟฟ้าเหรอ สายไฟอะนะ and find a way to turn on electric เอ้า นี่ไง ออกมาเจอเลย หรือมีทางอื่น ทางนู้นก็มี ใช่ไหม แต่ไม่น่าใช่ เนี่ยแหละใกล้ๆนี่แหละ เออ เนี่ยก็เสาไฟมันต่อตรงนี้ เนี่ยมันต่อกับหม้อแปลงตรงนี้ เดินตามไปใช่ไหม อ๋อ นี่ไง ชึบ เกมมันเหมือนแบบ เหมือนเป็นเมกายุคเก้าสิบป่ะ นะ ดูจากไอตอนต้นน่ะ คือดูจากสภาพรถแล้วแบบ อ่ารอบด้านน่ะ มันเหมือนเป็นแบบ เท็กซัสในยุคเก้าสิบเออ ประมาณนั้นใช่ไหมโทรศัพท์ Pick up อ่ะ
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
เดี๋ยวกูออกมาอ่านเองก็ได้ รำคาญ
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it, Bess?
Congratulations on your pass
I'll do my best to help.
ผมว่า ยินดีด้วยนะที่ได้แบบเปิดปั๊ม ใหม่อะไรเงี้ย
I'll send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each
เขาเรียกอะไรมีปั๊มเล็กๆเป็นของตัว เองเออ ประมาณนั้น แหละ ไม่ต้องอ่านเยอะแยะรำคาญ
business. Do make sure to
อ่านทำไมเยอะ ให้รู้ก็พอแล้วว่ามันพูดถึงอะไร โอ้ย มันกระตุกวะ อยู่ดีๆก็กระตุก อ่า ไม่มีอะไร อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ใครมีแต่ขยะ โอ้โอ้ยทำไมมันกระตุกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกราฟิก ก็เป็นแค่ไฮนี่หว่า อ่า อ่ะลดเงาลงมาก็ได้ เหลือมีเดียมพอ กูเอาแค่อันเดียว เออ ไม่ให้เหมือนเดิมดีกว่า มันเป็นมุมมองอะนะ โอเค ประมาณนี้แหละ apply โอเค โอ้ย เปลี่ยนไปเลยอะ พอไม่มีเงาแล้วภาพมันเปลี่ยนไปเลย เอาไง โหแล้วมันสว่างอะ ไม่ชอบอะ เออ เนี่ยแหละ ยอมเล่นอย่างนี้ก็ได้ มันไม่ มันเนี่ย ภาพมันไม่สวยอะ เล่น จี ที เอ ได้แต่เล่นเกม Simulator ไม่ไหวเลยนะ จะบ้าแล้ว เล่น เล่นเกมกินสเปคได้แต่เล่นเกมแค่นี้ไม่ไหว งงกับคอมกูเหมือนกัน อะไรอะ Fire away Refuel Ray เออเออ Rudy ลิ้นพันชิบหายเลย หิวน้ำ เดี๋ยวค่อยไปกิน ลิ้นพันชิบหายเลย อะไร อ๋อ กดแท็บเพื่อเอาอุปกรณ์ใช่ไหมพวกนี้ยังล็อกอยู่ กระเป๋ามีอะไร ไม่มี ให้เอาถังใช่ไหม Entry เปล่า ถังเปล่า มีแต่ขยะเต็มปั๊มไปหมดเลย เนี่ยเหรอ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่าน quest เลย เห็น เห็นมันปักหมุดมาให้ก็เดินตามมาเลย อ่า อ๋อ นี่เติมตรงนี้เลยใช่ไหม Tag complete อ่ะ ทำไมขึ้นไม่ได้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวดิ อ๋อ มือไม่ มือไม่ว่างปีนขึ้นไม่ได้ด้วย สมจริงเกิน คืออะไร remove sand ตักทรายออกเหรอ อ๋อ ไอ้กองทรายเนี่ยนะ เอ้ย เฮ้ย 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 ชึบ พืด เดี๋ยวนะ When the exact turn red hold <coughs> อาร์ เอ็ม บี คืออะไร To cool อ๋อ เพิ่งเคยอ่านนะเนี่ย มันบอกให้เราคลิกเมาส์ขวาใช่ไหม เพื่อแบบระบายความร้อนที่แบบไอ้ท่อไอเสีย เพราะถ้าท่อพังมันก็จะใช้ไม่ได้เพราะงั้นแหละ โอเค Open gas station Open เลย เดี๋ยวสิ You can open and close the gas station at any time. Restart traffic คืออะไรอ่ะ Restart traffic คืออะไร มันจะให้ reset อะไรอ่ะ เนี่ย อ๋อ ดึงคันโยกเพื่อเปิดปิดปั๊มได้ แต่ว่าไอ้นี่คืออะไร มันบอกว่าให้กดตรงนี้เพื่อ reset มันคือ reset อะไรก่อน อันนี้อยากจะรู้ไหม อันนี้ไม่รู้ไง ปิดก่อนไหม เพราะเรายังไม่มีอะไรเลย ยังจัดการปั๊มไม่เสร็จ เราปิดปั๊มก่อนแล้วกัน Gas station is closed ปั๊มยังปิดอยู่นะครับ ค่อยมาใหม่ อะไรมันให้ซื้อของ อ้าว ก็ยังไม่ให้ซื้อนี่ แล้วมันขึ้นให้เรา ออเดอร์ สั่งก่อนขั้นต่ำอย่างน้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยดอลลาร์เหรอ อ๋อ หนึ่งร้อยลิตร ห้าร้อยใช่ไหม สองร้อยเหรอ อ๋อ มันให้เต็มที่ได้แค่สองร้อยใช่ไหม อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่มันให้เต็มที่สองร้อย เอ้า อ๋อ กดย้อนกลับไม่ได้ด้วย หมายถึงแบบ มันกดบวกได้อย่างเดียว กดลบไม่ได้ โอเค กดออเดอร์แล้วกัน มันลิตรละไอเนี่ย ลิตรละสองดอล ลิตรละสองดอลก็ตกประมาณลิตรละหกสิบบาท ก็เท่ากับราคาไทย ราคาน้ำมันไทยตอนเนี้ย แต่ว่าที่ต่างคือเศรษฐกิจเขาดี รายได้เขาเยอะ ค่าเงินเขาสูงอ่ะ เออ แต่ของประเทศเขาค่าเงินเขาสูง เขาจ่ายราคานี้เขาไม่เขาไม่แบบ เขาไม่คันหรอก เขาไม่ระคายหรอก แต่ของเราอ่ะ ค่าเงินชั่วโมงละ ชั่วโมงละยี่สิบแปดบาทอ่ะ ไม่ถึง อย่าอย่าพูดว่าสามสิบบาท หายาก ทำงานอย่างกับทาส ได้เงิน ได้เงินอย่างกับเงินทอน ให้ไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านก่อน Test your skill on arcade arcade เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถน้ำมันจะมาแล้วนี่ อีกร้อยเมตร เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ รอ รอรถน้ำมันมาก่อน Open Leaderboard Tab on พี ซี อ๋อ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อย ทีละเรื่อง ทีละเรื่อง ใจเย็น เดี๋ยวขอเอาน้ำมันลงก่อน มาแล้ว เนี่ยรถมันดูแบบดูเก่ามากเลยอะ ไม่ใช่เก่าแบบ ไม่ใช่เก่าแบบดูแบบ ดูผุพังนะ เก่าหมายถึงแบบยุคเก่าอะ เออแบบ เออ นั่นแหละ วินเทจอะ ไม่ใช่โอแต่เป็นวินเทจอะ you know อ่ะ อ่ะฮะ <laughs> สาย สายมันยังไงเนี่ย ยังไง ต้องหมุนเองใช่ไหม แล้วทำไมหมุนกลับไปกลับมา จะเข้าไหมเนี่ย อันนี้ดูดเข้าหรือดูดออก ทำไมมันหมุนไปอย่างนี้ เสร็จแล้ว เออ ติด โอเค เสร็จแล้ว มีเมลมาใหม่ ไม่มีอะไรเลย ปะมันบอกให้เราไปเช็ค arcade อะไรสักอย่างของมัน มันบอกให้เราไปแบบ test skill ใช่ไหม อุ้ย อะไรอ่ะ อ่าอ่า เล่นเหรอ อ๋อ ไอ้ชะ โทษยังไม่ชิน กด F เพื่อออกจากรถ กด M เพื่อ มิว space bar เพื่อจำเหรอ เอ้ยเฮีย เฮีย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กระโดดได้ด้วยเหรอ เฮียรถบังคับกระโดดได้ อ๋อนี่คือในเกมเหรอ ในเกมหรือของจริง ของจริงหมายถึงแบบของจริงในเกมอ่ะ น่าจะเป็นเกมนะ เพราะมันจอมันดูลายๆ น่าจะเป็นจอลายอ่ะ อยู่ไหนวะ ไม่เห็นมีทางให้กระโดดเลย มันจะให้เรากระโดดตอนไหนอ่ะ ก็มันมีให้กระโดด เออ มีแต่อุโมงค์ให้รอด เออ เออเออ พอก็ได้กูเลิกเล่นก็ได้ เนี่ยนะ ไอ้รถเนี่ยนะ เออ Save the first customer. The car can only อ๋อ นี่คืออะไรให้เราเปิดได้เลยใช่ไหม คือมันจะอยากให้เราเปิดแล้วใช่ไหม เปิดเลยก็ได้ อ่ะ รอลูกค้าเข้า เอาจริงที่อยากเล่นนะเพราะเพราะ อยาก อ่ะทำไมหยิบไปได้อ่ะ จริงๆที่อยากเล่นเกมนี้ตอนแรกอ่ะ เหตุผลมันเพราะว่าผมอ่ะเคยไปทำงานที่ปั๊มเออ แล้วก็แบบรู้สึกว่าเกมนี้มันก็น่าสนใจดีนะ ก็เรียกเอามาแคสบ้าง นั่นแหละก็เลย ซื้อมา ยังไม่มีลูกค้าเลยไม่น่าปิดน่าจะเปิดไว้ เฮ้ยลูกค้ามาแล้ว ลูกค้ามาแล้วเว้ยในที่สุด มาเลยครับเติมอะไรดีมีอยู่อันเดียว อ๋อนี่มีมีตัวปั๊มสองอัน เหลือเออช่างมันเถอะมันกูกูสั่งมาอันเดียว เฮียแท้งใหญ่แม่งมีแม่งมีอยู่อันเดียว ชึบ
Whoa, super.
เรียบร้อยครับ อู้ ทำอะไรอะ Trash bag ถุงขยะ ซื้อแล้วนี่ นี่เหรอ อ้าว เออสะดวกดี เออนึกว่าจะต้องไอ้นี่อ๋ออ๋อเต็มถุงเหรอ นึกว่าจะต้องแบบเออยืนเก็บทีละชิ้นอย่างเงี้ย <laughs> หยิบแล้วไปโยนทีละชิ้น เอาเก็บอย่างนี้ได้ เอาเก็บไม้ใส่ เก็บไม้ใส่อย่างนี้ นี่นี่อ่ะ นี่มีแต่ขยะลูกค้ายังอุตส่าห์เข้ามาเนาะ นี่ดูซิมีขยะอะไรที่ใส่ถุงได้อีก ไม่มีแล้วมีแต่ขยะชิ้นใหญ่ เฮ้ยรถมา สวัสดีครับเอาอะไรดี ตอนแรกเราเล่าถึงไหนนะไอ้ที่ว่าผมเคยทำงานที่ปั๊มใช่ไหม ยังไม่ได้เริ่มเล่าเลยนี่ว่า เออนั่นแหละก็ ผมว่าเคยทำงานที่ปั๊มแล้วเห็นเกมนี้มันก็เออดูน่าสนใจดีอะไรเงี้ย จริงๆอ่ะก็อยากเล่น จริงๆซื้อไอ้นี่มาเหมือนกัน ไอ้เนี่ย Cooking Simulator แบบ Cooking Simulator อ่ะ แต่ว่า มันดูไม่มีอะไรเล่นเท่าไหร่ แล้วมันเล่นยากอ่ะ ไม่เข้าใจมันว่าไม่ให้ทำอะไร นั่นแหละก็เลยไม่ได้เล่นแล้ว เพราะว่าผมทำงานมาหลายที่เหมือนกัน ทำงานมาหลายอย่างอ่ะ เออ อุ้ย เชี่ย เปิดซะตรงจังหวะเลย ทีหลังจะเปิดอย่างนี้อีกนะ แล้วใครเปิดให้กูอ่ะ อ๋อ อ๋อ ไฟออโต้ใช่ป่ะ ไฟออโต้แบบมืด มืดปุ๊บแล้ว เปิดให้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ อย่าทำให้ตกใจอย่างนี้ เฮ้ย เครื่องบิน รถมา มีรถมาเติมน้ำมัน ใช่ไหม เมื่อกี้เหมือนเห็นมา หรือตาฝาดไปเอง อ๋อ นี่ไง ขึ้นมาข้างๆแล้ว สวัสดีครับ อุ๊ย มีแต่ผู้หญิงอะ ชึบ ขอบคุณมากครับ ขยะเยอะชิบหาย อืม โอ้โห ฟูก ใครเอามานอนเนี่ย เออ เออ อ่ะ กูลงไปด้วยมา สแลมดังเข้ามา วิสังกะสี มึงเอามาทำอะไรเนี่ย เอามาปูนอนเหรอ ไอ้โต๊ะไม้พวกนี้เก็บไว้ได้ปะ มันเหมือนยังใช้ได้อะ แต่ว่ามันแค่เก่าเฉยๆ แต่ก็น่าจะต้องทิ้งแหละ เพราะมันดูไม่น่าจะใช้งาน ไม่น่าจะให้ใช้งานอะไรได้ ยางรถเก่าๆ นี่ โอ้ ป้าย <coughs> จะหมดแล้วอีกสองโต๊ะ เฮ้ย แหมกูยังคว้าทันเนาะ ถามว่าทำไมถึงแบบอยู่ดีๆมา <coughs> ถามว่าอยู่ดีๆเปิดเกมมาทำไมถึงเล่นเป็นเลย ก็มันไอ้นี่เว้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ คือผมเล่น demo ก่อน แต่ demo มันแบบ มันไม่ ไอเกมเนี้ย demo อ่ะไม่เหมือน ไม่เหมือน ไม่เหมือนตัวเกมจริงเลยอ่ะ เออ ปกติผมเล่นเกมมา คือ demo มันจะต้องต่อยอดกับตัวเกมหลักใช่ไหมล่ะ แต่อันนี้คือไม่ มันต่อแค่ตอนแรกเว้ย แต่พอเล่นไปเรื่อยๆอ่ะมันจะต่างกันไปเลย เออ เหมือนแบบพอตัวเต็มแล้วก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องอ่ะ เปลี่ยนเนื้อเรื่อง เปลี่ยนการเล่น ใช่ แต่ก็ เออ ตัวเต็มสนุกกว่า ชึบสลัมดัง นี่ล่ะ นี่ไง โถ ปะ เฮ้ย มีลูกค้ามา สวัสดีครับ ฮึบ ผู้หญิงอีกแล้วเหรอ มีแต่ผู้หญิงมาจริงๆนะเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ย ขยะ ทำไมกูไม่เห็น มีอีกไหม อ๋อนี่ไง ถุงขยะ หมดแล้ว เรียบร้อย สะอาดเอี่ยม เอ๊ะ ไหนดูซิ ทูเหรอ สปรูม ไม้กวาด ใช้ถูพื้น โอเค ดีมากที่บอก กูคง ถ้าไม่บอก กูเอาไปตักข้าวกินแล้วเนี่ย เอาจริง ถ้าไม่บอกว่าเอาไว้ถูพื้นอ่ะ เออ อาจจะไปผัดข้าวแทนตะหลิวแล้วอ่ะ เสร็จแล้ว มีอะไรให้กูทำอีกอ่ะ เดี๋ยวนะ ออเดอร์ ออเดอร์อะไรอ่ะ อ๋อ เก็บขยะเหรอ เฮ้ยเฮีย ใครอ่ะ อีเวนต์เดนิส Dennis Bill Apply on station Paint graphic Paint graffiti on the wall อ๋อจะพ่นจะมาพ่นกำแพงกูเหรอเฮ้ยมานี่ดิเอ้ยเชี่ยอุ้ยอะไรอะแก๊สเหรออยู่ไหนอะเอ้าเหี้ยหยุดมึงหยุดแล้วกูทำอะไรมึงได้เนี่ยอ่ะอ่ะกูถามจริงกูทำอะไรมึงได้เฮ้ยเชี่ยมึงหยุดเดี๋ยวนี้เฮ้ยเชี่ยโอ้โอ้โหเอ้ามีลูกค้ามาเดี๋ยวค่อยไปจัดการไหนดูดิว่ามีอะไรให้เราทำความสะอาดเหรอโอ้นี่มีถุงขยะอยู่ให้เราทาสีใหม่เหรอเอานี่ไปด้วยดิแล้วถุงขยะมาไงอะให้เราทำเอ่อให้เราทาสีกำแพงใหม่เหรอหรือทำอะไรแล้วเราทาไงเรามีแปรงเหรอเนี่ยนะแต่มันล็อกอยู่อะซื้อเหรออ๋อ paint roller อ่ะโอเคเลือกสีได้ด้วยเลือกสีกำแพงได้โอเคจำจำแมวเลยทีเดียวอ๋อนี่เลือกสีตรงนี้ใช่ไหมมีสีแค่นี้มีขาวเขียวอมฟ้ามีเขียวแก่มีสีชาแล้วก็สีชมพูเอาสีนี้ได้ไหมเอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อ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 ต้องเล่นอย่างงี้ต้องเล่นอย่างงี้ <coughs> สวยไหมเออได้อยู่เพราะว่าข้างนอกมันเป็นไม้ใช่ไหมล่ะเออข้างนอกเป็นไม้เพราะงั้นแบบแบบนี้สีเนี้ยก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อห้ามให้ออกจากวงเขียวใช่ไหม <coughs> เอ้ยโอเค quest คืออะไรให้พ่นทับกราฟฟิตี้มันน่ะนะเนี่ยที่มัน mark ไว้เหรออะไรอะรูปขี้ กูรู้แล้วว่า รู้แล้วว่าไทยไทยได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ไอ้พวกอ่างานอาร์ตตามสถานที่ต่างๆในไทยเนี่ย <laughs> ไม่ได้หมายถึงแบบพวกอ่าที่เขาทำสวยๆนะแบบ เออที่เรียกว่ากราฟฟิตี้จริงๆอ่ะ เออที่ที่ที่แบบยอมรับกันว่าเออมันคือกราฟฟิตี้อ่ะ ไม่ใช่สิ่งเลอะเทอะอ่ะแบบแบบไอ้เนี้ย แต่อย่าว่าแหละว่ากราฟฟิตี้มัน มันไม่ใช่ด้านดีอ่ะมันมันเป็นแบบค่อนข้างจะ dark ไม่ใช่ dark เรียกอะไรเทาเหรอเออเนาะ <coughs> มันถูกมองในแบบมุมที่แย่ <coughs> ไม่ว่าจะในประเทศไหนกราฟฟิตี้มันอยู่ในมุมที่แย่ โอ้ เลอะ เลอะเทอะ เอ้ย ย้อมแมวไว้ก่อนด้านไหนลูกค้าเห็นน่ะ ด้านด้านไหนลูกค้าเข้ามาแล้วเห็นน่ะค่อยเออทำทำดีๆไว้ แล้วด้านอื่นค่อยไปทำ